วันนี้ค่ะ จะมาทำหักภาษีณที่จ่ายเข้าเว็บสรรพากรนะคะสำหรับนักเขียนมือใหม่และก็นักเขียนมือเก่า บางคนนะคะ อาจจะมีการทำยื่นไปแล้ว หรือทำยื่นในทุกๆปี แต่บางครั้งอาจจะมีการลืมเหมือนอย่าง ช่วงนี้เริ่มจะเข้ายื่นภาษีหักหน้าที่จ่ายกันแล้วนะคะสำหรับนักเขียนยื่นจนถึงสิ้นเดือนมีนาค่ะ สามารถยื่นตอนไหนก็ได้ เหมือนอย่างของถาค่ะ ก็จะมีติ้งพวกพี่ๆเขาจะทักมากิ๊ก หักหน้าที่จ่ายจะต้องทำยังไง จะต้องยื่นสรรพากรยังไงมาค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการยื่นภาษีหักหน้าที่จ่าย ในคลิปตัวนี้ค่ะ อาจจะมีนักเขียนคนอื่นๆที่เขาเคยทำไปบ้างแล้วนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการคิดค้นหาเอกสารหักหน้าที่จ่ายจากเว็บต่างๆ อย่างพวกเว็บนิยายอะค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าอย่างนักเขียนบางคนไม่รู้ว่าเอกสารหักหน้าที่จ่ายอยู่ในไหนมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ถาจะสอนการคิดค้นเอกสารนะคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องรู้ว่าใครคือผู้มีรายได้ นักเขียนประจำก็เป็นผู้มีรายได้ นักเขียนอดิเรกก็เป็นผู้มีรายได้ หรือพนักงานประจำเป็นผู้ที่มีรายได้ ก็คือเป็นรายได้บุคคล รายได้บุคคลหมายถึงว่านางสาว A นางสาว B ก็คือเป็นชื่อบุคคล แต่ถ้านิติบุคคลหมายถึงอย่างบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนก็คือเป็นนิติบุคคลนะคะ อันนี้พูดถึงผู้ที่มีรายได้ อย่างบางคนยังงงว่าเอ๊ะ ฉันจะโดนหักหน้าที่จ่ายไหม ฉันจะโดนจ่ายภาษีให้สรรพากรไหม ไม่ต้องกังวลค่ะ อย่างครึ่งปีแรก จะมีนักเขียนมาโพสต์ว่าเอ้ย ฉันจะโดนหักภาษีหรือเปล่านะ ให้คิดแบบนี้ค่ะ ครึ่งเดือนแรก ผู้ที่มีรายได้หรือคนที่ หรือ ตามเว็บต่างๆ โอนเงินให้นักเขียน เกินนะคะ เกิน 60,000 บาทขึ้นไป ถึงจะต้องเป็นผู้ที่สามารถส่งภาษีครึ่งปีแรกนะคะ ถ้าคนไหนไม่ถึงไม่จำเป็นต้องส่งค่ะ ส่งแค่รายปีเท่านั้นค่ะ ยังมีบางคนนะคะยังเข้าใจผิดว่า เฮ้ย ครึ่งปีแรกนักเขียนบางคนทำส่งภาษีไปแล้ว ไอ้นั้นคือผู้ที่มีรายได้เกิน 60,000 นะคะ มาค่ะ ไอเนี้ยเป็นตารางที่ถาให้เห็นเลยนะคะว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาจากไหน เป็นเงินคูณรายปีนะคะ เหมือนเงินเดือนสมมุติถาเงินเดือน 10,000 บาท คูณ 12 เดือนก็คือ 120,000 บาทก็คือได้รับการยกเว้นบวกกับเงินรายได้จากเขียนนิยายก็คือบวกไปบวกมาไม่ถึง150,000ไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะแต่เราสามารถยื่นได้ นี่หมายถึงว่าภาษีที่เราโดนหักอะค่ะเราก็ได้คืนด้วยนะคะ มาค่ะอย่างแรกเลยเข้าอากูค่ะ พิมพ์คำว่าสรรพากรนะคะ อันนี้จะพูดถึง การค้นหาเอกสารหักหน้าที่จ่ายจากเว็บอื่นๆเว็บนิยายนะคะตัวอย่างเช่นเว็บแมปริดอะไรธันวลัยเด็กดีห้องสมุดไฮเทค ที่นึกได้ประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนิยายที่เราขายรายตอนหรือนิยาย ebook นะคะเข้าค่ะเข้าเว็บกรมสรรพากรค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ไปคำว่า หักภาษีณที่จ่ายนะคะหรือหักณที่จ่ายเข้าไปค่ะเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมคะให้ค้นหาคำว่า บริการคัดค้นข้อมูลภาษีและการใช้จ่ายนะคะก็คือคลิกเข้าไปเลยค่ะ อย่าลืมเข้าระบบก่อนนะคะคนที่เป็นนักเขียน ครั้งแรกหรือคนที่ไม่เคยเข้าสู่ระบบหรือยังไม่สมัครกดสมัครก่อนนะคะแต่นี่คือถาเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถาจะต้องยื่นหักภาษีหน้าที่จ่ายเงินเดือนต่อปีด้วยนะคะเข้าสู่ระบบค่ะ เข้าตรงนี้นะคะเข้าสู่ระบบ e-filing มันจะเขียนคำว่าสำหรับผู้เสียภาษีผู้หักและผู้ถูกหักให้เข้าตรงนี้นะคะไอ้ข้างล่างคือไม่ใช่นะคะ ไอ้นี่คือสำหรับ นายจ้างธนาคารหรือต่างๆ ที่ต้องเข้าส่วนนี้นะคะเข้ามาตรงนี้ค่ะเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าแล้วใช่ไหม ไอ้เลขตัวนี้ค่ะจะต้องเป็น เลข13หลัก ถ้าใครยังไม่สมัครเข้าสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ก็คือเขาจะอ้างอิงจากเลข13หลักรหัสผ่านก็คือรหัสผ่านที่เราตั้ง ไอ้นี้เป็นเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ถาขออนุญาตเข้าระบบก่อนนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว มันจะให้เลือกระหว่างเบอร์โทรนะคะกับเบอร์โทรใหม่ ถาขออนุญาตเป็นเข้า ขอรหัส OTP นะคะก็คือเบอร์โทรปัจจุบัน มันจะส่งข้อความเข้ามือถือนะคะ อันนี้ให้เรากดยอมรับนะคะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะมันจะบอกชื่อและนามสกุลของเรานะคะตรงนี้ให้มาตรงคำว่าบริการคิดค้นข้อมูลภาษีและการใช้จ่ายนะคะ ก็คือมาตรงนี้เลยค่ะเพราะเราต้องการเอกสารจากเว็บต่างๆหรือเว็บนิยายที่โอนเงินให้เรานะคะเขาจะส่งตรงเข้าระบบสรรพากรเลยค่ะ คลิกเข้ามานะคะรอสักครู่นะคะ กดลงมาข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะ ตัวสีเขียวๆ เพิ่มตรงนี้นะคะ ตัวสีเขียวกดเข้าไปเลยค่ะ ให้เรามาเลือกคำว่า ข้อมูลการถูกหักภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายจากระบบนะคะ ก็คือจากระบบสรรพากร เราต้องการตั้งแต่เดือนมกราปี 67 เราจะยื่นของปี 67 เท่านั้นนะคะ สิ้นสุดเดือนธันวาปี 67 นะคะ เลขที่สาขามูลค่าก็คือทั้งหมดเลยค่ะ รหัสแบบก็ทั้งหมด ส่งคำขอนะคะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นตัวนี้ค่ะ มันบอกว่าระบบทำการประมวลผลภายใน 15 นาทีก็คือ ภายใน 15 นาทีนี้ค่ะ มันจะพยายามหาข้อมูลของเราทั้งหมด ชื่อนาย A นามสกุล จุดๆๆมันจะส่งตรงเข้าอีเมลของเราเลยนะคะ สมมุติใครลืมอีเมลหรืออีเมลเก่าเต็มมาค่ะ ถามีขั้นตอนถัดไปนะคะ กดปิดค่ะ เสร็จในเมื่อเรารอ 15 นาทีแล้ว เอกสารไม่เข้าอีเมลเลย หรือระบบมีปัญหาอะไรไหม เข้ามาหน้าเดิมค่ะ สมมุติเว็บไซต์อะค่ะสรรพากรนะคะ ตัวนี้มันจะเด้งออกเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้นานถึงกี่นาทีหรือเป็นชั่วโมง สมมุติมันเด้งออกใช่ไหมคะ ให้เข้าตามระบบเมื่อกี้เลยค่ะ ที่แนะนำค่ะ เสร็จให้เข้ามาหน้านี้นะคะ กดลงมาข้างล่างค่ะ มันจะเขียนว่ารายการประวัติคำขอคัดค้นข้อมูลภาษีและการใช้จ่ายให้มาเลือกตรงนี้นะคะ เราเลือกแบบที่ 3 คือ ข้อมูลการถูกหักภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายจากระบบนะคะ ให้เลือกตัวนี้ วันที่สร้างคำขอหมายถึงว่าถาขอวันที่ 3 เดือน 1 ปี 68 ก็คือเดือน 1 ปี 68 ก็คือตามนี้เลยค่ะ รหัสแบบก็ทั้งหมด สถานะคำขอทั้งหมด อันนี้คือทั้งหมดไว้ก่อนนะคะ แล้วมันก็จะค้นหาให้ เห็นไหมคะ วันที่สร้างคำขอ สมมุติเราทิ้งไว้ประมาณสัก 2 วัน ตีว่าเป็นวันที่ 5อะ ตีว่าเป็นวันที่ 5 วันที่ 5 เรามาขอให้มาค้นหาตามวันที่ที่เราขอไปนะคะ สมมุติวันนี้เป็นวันที่ 5 แต่ถาคิดค้นข้อมูลไปตั้งแต่วันที่ 3 แล้ว บางทีก็ทำงานไปวัน 2 วัน เอ้าลืม เอกสารเข้าหรือยัง เปิดหน้านี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเลขคำขอ วันที่คำขอ ประเภทภาษีและการใช้จ่าย ตอนนี้ค่ะ สถานะคำขอก็คือบันทึกคำขอในระหว่างที่รอ ถาขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ การหักภาษีหน้าที่จ่ายมันไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ มันไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องเสียภาษีให้กับสรรพากร 1,000 2,000 ไม่นะคะ ให้ดูจากข้างต้นค่ะ สมมุติถามีรายได้ตั้งแต่ 100,000 50,000 ถึง 300,000 ก็คืออัตราที่จะต้องเสียภาษีก็คือ 5% ในข้างต้นที่กล่าวมาค่ะ เสีย 5% หรือสมมุติถาทำงานประจำไปด้วย ตีไปเลย 1 ปี 100,000 ไหนจะงานอดิเรกก็คือเขียนนิยาย ตีไปเลยค่ะ 1 ปีสัก 20,000 ตีไปแล้ว 140,000 แล้วนะคะ ก็คือเท่ากับว่าถายังได้รับการยกเว้นจะไม่มีการเสียภาษี บางคนยังงงว่าหักภาษีส่วนไหน มาดูการจ่ายเงินก่อนนะคะ ไอเนี้ยถาขอเปิดเลยนะคะ เพราะถาไม่ได้เป็นผู้มีรายได้มาก นี่ถาเปิดให้ดูเลยอะค่ะ เหมือนอย่างเนี้ยถารับเงินมาล่าสุด 963 บาท มาดูในส่วนตรงนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปดูเงินได้ก่อนนะคะ มาดูส่วนตรงนี้ ยอดเงินได้ที่ได้จากการเป็นนักเขียนผ่าน Apple ก็คือ 300 อันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ อันนี้ผ่าน Android เรามาดูตรงนี้ค่ะที่เขาวงเล็บยอดหักภาษีณที่จ่ายจากการเป็นนักเขียน ก็คือ 8 บาท 8 บาทนี่ระบบเขาหักเข้าสรรพากรนะคะ ตัว 8 บาทตัวนี้ค่ะ เราจะได้คืนก็ต่อเมื่อเราส่งเอกสารเข้าสรรพากรนะคะ ซึ่งที่ถากำลังสอนอยู่ อันนี้จะเป็นส่วนของนิยายเสียงนะคะ ถาทำนิยายเสียงด้วยก็คือจ้างพี่พิมพิษภาคด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการหักภาษีแล้วนะคะ ก็คือหักประมาณเกือบ 1 สตางค์ อันนี้จะเป็นผ่านของ Apple อันนี้จะเป็นผ่าน Android เห็นไหมคะ กลายเป็นว่างั้นมาดูยอดสรุปเงินได้จากระบบถาทำบุฟเฟ่ไปด้วย บุฟเฟ่นี่หมายถึงว่าเอานิยายค่ะ เข้ารายเดือนเหมือนสมมุตินักอ่าน ซื้อนิยายแบบรายเดือน อันนี้อธิบายยากนิดนึงค่ะ จะต้องเข้าไปอ่านข้อมูลของการเอาหนังสือไปร่วมบุฟเฟ่นะคะ เดือนล่าสุดที่ถาได้ก็คือเดือน 12 ถาจะได้เงินคืนจากสรรพากรประมาณนะคะ ประมาณตามนี้เห็นไหมคะ ประมาณสัก 10 บาท เห็นไหมคะ เดือน 12 ถาได้เงินคืนจากสรรพากรไปแล้ว 10 บาท แล้วลองมาดูกันว่าตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 11 เดี๋ยวถาขอให้ดูยอดตัวนี้แล้วกันค่ะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ อันนี้ถาเปิดให้ดูเลยค่ะว่าถาไม่ได้เป็นผู้ที่มีรายได้มากนะคะ แล้วก็นิยายมันก็ไม่ได้ติดตลาด ให้ลองสังเกตกันตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ยอดหักหน้าที่จ่าย หน้าตาของเอกสาร เดี๋ยวถาจะให้ดูหลังจากที่เราคิดค้นข้อมูลแล้วนะคะ ถาขออนุญาตรื้อเอกสารแป๊บนึงค่ะ จริงๆอะค่ะ หน้าตาเอกสารก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเอกสารนะคะ มาตรา 50 ทวิภาคีค่ะ เป็นเอกสารจากแมปนะคะ เมื่อก่อนที่ว่าแมปให้โหลดก่อนที่เขาจะเปลี่ยนการโหลดจากแอปพลิเคชันของแมป กลายเป็นว่าระบบส่งให้สรรพากรแทนนะคะ เห็นไหมคะ ค่าบริการรวบรวมวรรณกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เห็นไหมตั้งแต่ปี 21 อันนี้คือยอดที่เขาหักนะคะ เราจะได้ยอดนี้คืน แล้วคิดดูนะคะ แต่ละเดือนเราถูกหักภาษีให้กับสรรพากรไปเท่าไหร่ เราจะต้องได้คืนเท่านั้นค่ะ อันนี้คือหน้าจริงๆของมันนะคะ หน้าก่อนที่ระบบจะส่งให้กับสรรพากร งั้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าของสรรพากรจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าเอกสารหน้าตอนนี้ได้แล้วยัง เห็นไหมคะ เห็นอะไรแล้วยัง มันจะมีลูกศรดาวน์โหลดเห็นไหมคะ ตรงคำว่าดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้เลย อันนี้ถาดาวน์โหลดเอกสารแล้วนะคะ รหัสจะต้องเป็นรหัสบัตรประชาชนของเรานะคะ มันจะเป็น 8 ตัวหลังนะคะ เลขบัตรประชาชน 8 ตัวหลัง ถาจะให้ดูชัดๆเลยนะคะ เขาจะแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ เดี๋ยวถาขออนุญาตปิดนะคะ มาค่ะ เด็กดีถาได้รับตังจากเด็กดีสตอรี่ล็อก อันนี้จะเป็นฟิวชั่นล็อกนะคะไฮเทคค่ะ จะเป็นอยู่ในเครือข่ายของ Map Marketing แล้วก็เป็นเครือข่ายของ Lead อะไร มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ เป็นบริษัทแม่บริษัทลูกประมาณนี้ค่ะ ของถาได้อะไรบ้าง มีของ Map ด้วย มีเด็กดีสตอรี่ล็อกไฮเทค อันนี้แต่ละเดือนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือการคิดค้นเอกสาร เราไม่ต้องไปหา เราไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าเดือนนี้เราได้เงินเท่าไหร่ เราโดนหักภาษีเท่าไหร่ มาค่ะ ถาจะให้ดูในส่วนตรงนี้ ในส่วนของประเภทเงินได้ มาตรา 40 วงเล็บ 8 ตัวนี้นะคะ มาตรา 40 วงเล็บ 8 เห็นไหมคะ จะเป็น 40 วงเล็บ 8 หมดเลย เมื่อก่อนนะคะ ธันวลัยจะเป็น 40 วงเล็บ 3 ตอนนั้นนักเขียนถกเถียงกันเยอะมาก เพราะว่ามันไม่แฟร์กับนักเขียน โดนหักเปอร์เซ็นต์ไปเยอะมาก เห็นไหมคะ ลากลงมาค่ะ ถารับเงินทั้งหมด 12 เดือนนะคะ ทุกเว็บไม่ว่าจะเป็นรายตอนหรือของฉบับ ebook นะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ รหัสแบบพงด3ก็คือบุคคลทั่วไปค่ะ จำนวนเงินได้ทั้งหมดนะคะ ถาได้อยู่ประมาณ 28,000 อันนี้ที่ยังไม่ได้หักภาษีทั้งหมด 28,000 เสร็จอัตราการหักภาษี อันนี้เราไม่ต้องไปดูเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะคิดมาให้เลย ต่อมาค่ะ เงินที่ถูกหักก็คือทางระบบหักสรรพากร ถาจะต้องได้เงินคืนนะคะ ใน 284 มันคือตัวหักภาษีนะที่จ่าย ตัวที่เขาเอาเงินถาไปให้สรรพากร ตัวนี้แหละค่ะที่เราจะได้เงินคืน ส่วนในคลิปถัดไป เดี๋ยวถาจะมาพูดถึงในการส่งหรือเข้าระบบการยื่นภาษีบุคคลเงินได้สำหรับนักเขียนมือใหม่และนักเขียนมือเก่าที่ลืม เพราะว่ามันเป็นการส่งปีละครั้ง แต่นักเขียนที่เขาส่งบ่อยๆอย่าง 2 เดือนเขามีรายได้เกิน 60,000 ตีว่าอาถาขอยกตัวอย่าง 2 เดือนเขาได้ไปแล้ว 100,000 6 เดือนเขาได้ไปแล้ว 600,000 เขาก็ต้องยื่น 6 เดือนแรกนะคะ ก็คือครึ่งปีแรก ใครที่มีรายได้ไม่ถึง 60,000 ไม่ต้องยื่น ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องว่าคุณจะโดนหักภาษีแล้วคุณจะไม่ได้คืน คุณได้คืนค่ะ แต่คุณยื่นต่อปีกับคนที่ยังเงินไม่ได้เห็นไหมคะ ดูอย่างถา ถาได้เงินมา 12 เดือนได้ 28,000 เอง ถาไม่เห็นจะต้องเป็นอะไรเลย ค่อยยื่นต่อปีก็ได้ ปกติถาจะยื่นพร้อมกับเงินเดือนประจำนะคะ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวถาจะเป็นการยื่นครั้งแรกเพื่อจะทำคลิป เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ อันนี้เป็นการคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องการคิดค้นเอกสารหักหน้าที่จ่ายของเว็บนิยายนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ